ข้อความจากสภาอาร์คทูเรียน โดยแดเนียล สแครนตัน เรื่องอะไรจะมีพลังมากกว่าสภาวะลึก ทักทายเราคือสภาอาร์คทูเรียน เรายินดีที่จะเชื่อมต่อกับทุกท่าน เราสามารถส่งพลังงานออกไปเพื่อกระตุ้นให้ผู้คนมองภายในตัวเองบ่อยขึ้น สำหรับสิ่งที่พวกเขารู้สึกว่าขาดหายไปในชีวิต และสิ่งนี้ไม่ได้รบกวนการพัฒนาทางด้านจิตวิญญาณของคุณ แต่ว่ามันเป็นตัวเร่งให้พวกคุณทุกคนมีความโน้มเอียงทางด้านวิญญาณมากขึ้น มันเป็นเรื่องง่ายที่จะจมอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกแห่งความจริงที่เป็นคำพูดที่ไม่อ้างอิง แต่ว่ามันก็ดีสำหรับคนที่จะจำได้ว่าโลกแห่งความเป็นจริงนั้นมันเป็นเพียงภาพลวงตา ซึ่งเป็นภาพสะท้อนถึงจิตสำนึกของตนเอง แต่เมื่อคุณนั้นได้เข้าไปข้างใน คุณจะพบความจริง คุณจะพบตัวตนที่แท้จริงหรือว่า Higher Self ของคุณ ความเป็นจริงที่แท้จริง และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมจึงสำคัญมากสำหรับคนอย่างเราที่จะให้กำลังใจคุณ ไม่เพียงแต่ด้วยคำพูดของเราเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการถ่ายทอดพลังงานของเราด้วย และเราขอแนะนำให้คุณเข้าไปข้างในบ่อยๆ เมื่อคุณเข้าไปข้างในแล้วคุณจะทำอย่างไร หลายคนอาจจะสงสัยแน่นอนว่าการเข้าไปข้างในนั้นจะทำให้คุณตระหนักถึงความคิดของคุณมากขึ้น และความคิดใดๆที่คุณรู้ว่ามันซ้ำซากและไม่เป็นประโยชน์ต่อการวิวัฒนาการทางด้านจิตวิญญาณของคุณ คุณก็จะตระหนักรู้มากขึ้น เมื่อคุณมีสมาธิจากภายใน ความรู้สึกใดๆก็จะยากขึ้นที่จะเพิกเฉยเมื่อคุณนั้นมุ่งความสนใจไปที่สิ่งที่เกิดขึ้นภายในตัวคุณ และเมื่อคุณก้าวข้ามความคิดและความรู้สึกชั่วคราวไปได้ คุณก็จะสามารถเข้าถึงความจริงว่าคุณนั้นเป็นใคร ในฐานะที่เป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไข และคุณก็จะสัมผัสได้ถึงความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ที่เป็นแก่นแท้ของชีวิตของคุณ คุณจะสามารถแผ่มันออกไปโดยตั้งใจ และคุณก็จะสามารถเติมเต็มมันได้เช่นกัน และเมื่อคุณนั้นออกไปสู่โลกภายนอก คุณก็จะไม่มองเห็นสิ่งใดในนั้น เพื่อที่จะเติมเต็มคุณและเติมเต็มคุณ คุณจะรู้ว่าคุณคือคนที่ต้องทำสิ่งเติมเต็มทั้งหมด และคุณอยู่ที่นั่นเพื่อที่จะเติมเต็มโลกด้วยความรักและแสงสว่างของคุณ ที่นี่เมื่อเราให้อะไรแบบนี้กับคุณ หวังว่าคุณจะตระหนักว่าเรื่องราวทั้งหมดในโลกภายนอกนั้น มีความสำคัญน้อยกว่าที่คุณคิดไว้มาก ความเชื่อทั้งหมดเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในขณะนี้ มีน้ำหนักน้อยลงมาก เมื่อคุณตระหนักว่าทั้งหมดนี้เป็นเพียงภาพสะท้อนของจิตสำนึกของคุณอยู่แล้ว หากเป็นเช่นนั้นทำไมคุณถึงต้องการผู้แจ้งเบาะแสหรือว่าใครสักคนที่คอยจับจังหวะชีพจรของความลึกเพื่อบอกคุณว่าเกิดอะไรขึ้น ในความเป็นจริงที่คุณกำลังฉายออกมาจากภายในตัวคุณเอง แน่นอนว่าเรื่องราวเหล่านี้ให้ความบันเทิงและดึงดูดความสนใจของจิตใจคุณ แต่คุณต้องการใช้ความคิดของคุณในเชิงรุกจริงๆ คุณต้องการใช้ความคิดของคุณอย่างสร้างสรรค์ คุณต้องการใช้ความคิดเพื่อมุ่งความสนใจ แทนที่จะแค่ป้อนสิ่งที่เห็นว่าน่าสนใจหรือน่าดึงดูดใจให้กับมัน เพียงเพราะบางสิ่งบางอย่างสมเหตุสมผลในใจของคุณ มันไม่ได้หมายความว่ามันเป็นเรื่องจริง และให้จำไว้ว่าคุณนั้นสามารถที่จะทำอะไรก็ตามให้เป็นจริงได้หากว่าคุณนั้นให้ความสำคัญกับมันมากพอ และตอนนี้บางทีคุณอาจจะรู้ว่าคุณนั้นมีพลังแค่ไหน และการเข้าถึงพลังนั้นสำคัญแค่ไหนสำหรับคุณ อำนาจที่เรากล่าวถึงนั้นมันไม่ใช่อำนาจแบบที่มหาเศรษฐีหรือว่าผู้นำโลกนั้นแสวงหา แต่ว่ามันเป็นพลังประเภทหนึ่งที่ทำให้แต่ละคนนั้นรู้ว่าคุณนั้นเป็นทุกอย่างแล้ว ดังนั้นคุณจึงไม่ต้องการอะไร นั่นคือพลังประเภทที่มีความสงบภายในติดอยู่ และเป็นพลังประเภทที่ไม่มีใครสามารถแย่งชิงไปจากคุณได้ เราคือสภาอาร์คทูเรียน และเราสนุกกับการเชื่อมต่อกับคุณ โดย Boos Day